สวัสดีค่ะเด็กๆ พบกับคุณครูคณิตศาสตร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 โรงเรียนศรีจอมทองอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้เรายังอยู่ที่บทที่ 2 อยู่นะคะ เรื่องการบวกและการลบจำนวนนับไม่เกิน 1,000 ค่ะ วันนี้เราจะเรียนในหัวข้อที่ 2.15 เรื่องการหาค่าของตัวไม่ทราบค่าในประโยคสัญลักษณ์การบวก และประโยคสัญลักษณ์การลบค่ะ วันนี้ทำการสอนโดยคุณครูวันเพ็ญเมี่ยวบรรจงนะคะ จุดประสงค์ในการเรียนวันนี้คือ นักเรียนสามารถหาค่าของตัวไม่ทราบค่าในประโยคสัญลักษณ์การบวก และประโยคสัญลักษณ์การลบค่ะ เมื่อวานนะคะ เราเรียนเกี่ยวกับความสัมพันธ์ของการบวกและการลบแล้วนะคะ วันนี้คุณครูจะมาทบทวนนิดนึงนะคะ เอาละค่ะ 200 บวก 300 เท่ากับเท่าไหร่คะ มาดูแผนภาพนะคะ 200 บวก 300 เท่ากับจำนวนใดนะคะ 200 บวก 300 เท่ากับ 500 นะคะ ต่อไปค่ะ 500 ลบ 200 500 ลบ 200 เท่ากับเท่าไหร่คะ 300 นะคะ ต่อไปค่ะ 500 ลบ 300 เท่ากับเท่าไหร่คะ เท่ากับ 200 นะคะ จากการหาคำตอบข้างต้นนะคะ จะสังเกตเห็นความสัมพันธ์ของการบวกและการลบดังนี้นะคะ 200 บวก 300 เท่ากับเท่าไหร่นะคะ เท่ากับ 500 นะคะ 500 ลบ 200 เท่ากับ 300 500 ลบ 300 เท่ากับ 200 นะคะ ซึ่งความสัมพันธ์ของการบวกและการลบ จำนวน2จำนวนบวกกัน ผลบวกที่ได้ลบด้วยจำนวนใดจำนวนหนึ่งใน2จำนวนนั้น ผลลบคือจำนวนอีกจำนวนหนึ่ง จำนวน2จำนวนบวกกันก็คือ200บวก300เท่ากับเท่าไหร่นะคะ500เป็นผลบวก ถ้า500เป็นผลบวก ลบด้วยจำนวน2จำนวนนั้น ก็จะเท่ากับอีกจำนวนหนึ่งนะคะผลลบก็จะเป็นอีกจำนวนหนึ่งอย่างเช่น500ลบ200ก็จะเท่ากับ300หรือ500ลบ300ก็จะเท่ากับ200นะคะ เรามาดูตัวอย่างนะคะ คุณครูมีหนังสือ18เล่ม ธีรพัฒน์นำมาเพิ่มอีก รวมเป็น27เล่ม คุณครูมีหนังสือ18เล่มนะคะ ธีรพัฒน์นำมาเพิ่มอีกกี่เล่ม ไม่ทราบค่านะคะคุณครูจะใส่เป็นสี่เหลี่ยมก่อน จากนั้นรวมเป็น27เล่มรวมเป็นก็คือเท่ากับ27นะคะ ฉะนั้น เราต้องใช้ความสัมพันธ์ของการบวกและการลบในการหาคำตอบนะคะ นั่นหมายถึง18บวกด้วยจำนวนใดเท่ากับ27นะฉะนั้นเราใช้ผล บวกก็คือ27นะคะ27ลบด้วย18เท่ากับจำนวนใดนะคะ27ลบ18เท่ากับ9นะคะ ดังนั้น ธีรพัฒน์นำหนังสือมาเพิ่มอีก9เล่ม นั่นหมายถึง18บวกด้วย9ก็จะเท่ากับ27นะคะ เราลองมาหาค่าของตัวไม่ทราบค่าในประโยคสัญลักษณ์นะคะ จำนวนใดลบ100เท่ากับ500นะคะ มาดูแผนภาพความสัมพันธ์กันนะคะ ฉะนั้น500กับ100บวกกันเท่ากับจำนวนใดนะคะเราจะใช้ความสัมพันธ์ของการบวกและการลบนะคะ นั่นหมายถึงนำผลบวก บวกด้วย100ก็จะเท่ากับ จำนวนใด นะคะ500บวก100เท่ากับ600นะคะ500บวก100เท่ากับ600ดังนั้นจำนวนที่ไม่ทราบค่าก็คือ600ลบด้วย100เท่ากับ500ฉะนั้นตัวที่ไม่ทราบค่าก็คือ600นะคะ มาดูตัวอย่างต่อไปค่ะ 356 ลบด้วยจำนวนใดเท่ากับ 251 นะคะ ใช้ความสัมพันธ์ของการบวกและการลบโดยใช้แผนภาพนะคะ 356 ลบด้วย 251 จะเท่ากับจำนวนใด ใช้ความสัมพันธ์ของการบวกและการลบนะคะ นั่นหมายถึงเอา 356 ลบด้วย 251 จะเท่ากับจำนวนใดนะคะ 356 ลบด้วย 251 เท่ากับ 105 ค่ะ ดังนั้น 356 ลบด้วย 105 เท่ากับ 251 นะคะ ดังนั้นตัวที่ไม่ทราบค่าก็คือ 105 นะคะ ถูกต้องนะคะ มาดูตัวอย่างอีกตัวอย่างหนึ่งค่ะ จำนวนใดบวกด้วย 400 เท่ากับ 650 มาดูแผนภาพนะคะ 650 ลบด้วย 400 เท่ากับจำนวนใด เราจะใช้ความสัมพันธ์ของการบวกและการลบนะคะ 650 ลบด้วย 400 เท่ากับจำนวนใด 650 ลบ 400 650 ลบ 400 เท่ากับ 250 นะคะ ดังนั้น 250 บวกด้วย 400 เท่ากับ 600 จำนวนที่ไม่ทราบค่าก็คือ 250 ถูกต้องนะคะ ต่อไปค่ะ อีกตัวอย่างหนึ่งนะคะ 300 บวกด้วยจำนวนไม่ทราบค่า เท่ากับ 450 มาดู แผนภาพกันนะคะ 450 ลบด้วย 300 เท่ากับเท่าไหร่นะคะ เราจะใช้ความสัมพันธ์ของการบวกและการลบนะคะ 450 ลบด้วย 300 เท่ากับจำนวนใด 450 ลบด้วย 300 เท่ากับ 150 นะคะ ดังนั้น 350 บวกด้วย 150 เท่ากับ 450 นะคะ ฉะนั้นจำนวนที่ไม่ทราบค่าก็คือ 150 ถูกต้องนะคะ จากตัวอย่างที่เรา เรียนมานะคะ เราจะสังเกตเห็นว่า เราสามารถใช้ความสัมพันธ์ของการบวกและการลบในการหาค่าของตัวไม่ทราบค่าในประโยคสัญลักษณ์การบวก และประโยคสัญลักษณ์ในการลบนะคะ ฉะนั้นเพื่อเราจะได้ หาความสัมพันธ์ของการบวกและการลบในการหาค่าของตัวที่ไม่ทราบค่าได้นะคะ ฉะนั้นเพื่อที่เราจะได้เรียนรู้เยอะขึ้นนะคะ ให้นักเรียน มาทำแบบฝึกหัดในหนังสือเรียนหน้า 117 ถึงหน้า 120 ค่ะ ให้นักเรียนทำลงในสมุดนะคะ เมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดต่อเลยนะคะ แบบฝึกหัดคณิตศาสตร์เล่มสีขาวนี่นะคะ ให้ทำหน้า 75 ถึง 77 ค่ะ สำหรับวันนี้ที่เราเรียนเกี่ยวกับการหาค่าของตัวไม่ทราบค่า ในประโยคสัญลักษณ์การบวก และประโยคสัญลักษณ์ในการลบนะคะ หวังว่านักเรียนคงเข้าใจมากยิ่งขึ้นแล้วนะคะ สำหรับวันนี้ครูขอลาไปก่อนนะคะ พรุ่งนี้ค่อยเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ